สวัสดีครับอยู่กับผม guynawapon ครับใกล้จะหมดสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วครับผมแต่ทว่าฮะสถิติดาวซัลโวสูงสุดของโลกครับผมในปี สองพันยี่สิบสาม ก็น่าจะแน่นอนแล้วครับผมว่าเป็นคริสเตียโน่ โรนัลโด้ฮะใครบอกว่าพี่แกแก่แล้วไม่มีพิษสงอะไรแล้วน่าจะต้องคิดใหม่ครับผมซึ่งในเกมล่าสุดฮะ AlNassr บุกเอาชนะอัลอิตติฮัดแชมป์เก่าในศึกซาอุดิโปไปได้ห้าต่อสองครับผมคริสเตียโน่ โรนัลโด้ฮะก็ตะบันประตูเพิ่มไปอีกสองลูกในเกมนี้เช่นกันฮะและเกมดังกล่าวฮะทำให้คริสเตียโน่ โรนัลโด้ฮะ เพิ่มสถิติการทำประตูในรอบปี สองพันยี่สิบสาม เป็น ห้าสิบสาม ประตูฮะและไอ้ ห้าสิบสาม ประตูนี่แหละฮะก็เป็นสถิติใหม่ของนักเตะที่สามารถทำประตูได้สูงสุดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้แซงหน้าแฮร์รี่เคนและเอ็มบัปเป้ที่ยิงไปคนละ ห้าสิบสอง ประตูซึ่งเป็นดาวซัลโวสูงสุดของปีที่แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะซึ่งทั้งเคนและเอ็มบัปเป้ฮะไม่สามารถยิงประตูแซงโรนัลโดในปีนี้ได้แล้วฮะเพราะบุนเดสลีกาและลีกเอิงจะกลับมาเตะอีกครั้งในปีหน้าแต่ก็ยังมีเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์อีกหนึ่งคนครับผมที่จะลงสนามเจอกับเอเวอร์ตันในคืนนี้ฮะและถ้าเขาทำประตูได้ถึงสามลูกหรือ สี่ลูกครับผมเขาก็จะมีสถิติเทียบเท่ากับคริสเตียโน่ โรนัลโด้ในปี สองพันยี่สิบสามฮะคือตอนนี้เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ยิงไปห้าสิบประตูในปีนี้ครับผมซึ่งโรนัลโด้ยิงไปห้าสิบสามประตูซึ่งบอกว่าความห่างของลูกอยู่ที่สามลูกฮะถ้าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ต้องการที่จะเป็นดาวซัลโวสูงสุด ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ฮะเขาต้องยิงถึงสี่ลูกฮะเพื่อที่จะ ยิงมากกว่าโรนัลโด้หนึ่งลูกฮะแต่ถ้ายิงได้สามลูกก็ถือว่าเทียบเท่ากับโรนัลโด้เช่นกันก็ต้องมาดูกันว่าคืนนี้ที่เจอเอเวอร์ตันเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ถ้าได้ลงสนามฮะเขาจะยิงประตูได้กี่ลูกครับผมโดยสถิติดาวซัลโวในปี สองพันยี่สิบสาม ฮะอันดับที่หนึ่งฮะก็จะเป็น ห้าสิบสาม ประตูของคริสเตียโน่ โรนัลโด้อันดับที่สองลูกครับผม ห้าสิบสอง ประตูจะเป็นแฮร์รี่เคนกับเอ็มบัปเป้ฮะส่วนอันดับที่สี่ฮะเป็นเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กับ ห้าสิบ ประตูฮะซึ่งในคืนนี้เขามีโอกาสที่จะทำประตูเพิ่มฮะต้องมาดูว่าทำได้เท่าไหร่ครับผมอย่างไรก็ตามฮะณเวลานี้ฮะก็ยังถือว่าโรนัลโดเป็นดาวซัลโวสูงสุดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ฮะกับ ห้าสิบสาม ประตูครับผม ใครว่าพี่แกแก่ใครว่าพี่แกฟอร์มไม่เหมือนเดิมใครว่าพี่แกหมดไฟแล้วคลิปใหม่ฮะขนาดอายุเท่านี้ยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดในปีนี้ได้ไม่ธรรมดาครับผมสำหรับคริสเตียโน่ โรนัลโด้และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ฮะก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยฮะวันนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Facebook TikTok YouTube ของ Friendsport ด้วยเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ